น้องก้อยน่ารักมากนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดพี่แมนนะครับ นี่
เดี๋ยวเราจะมา happy birthday พี่แมนกันนะคะ เพราะว่าพี่แมนใจดีกับเราตลอดเลย แล้วก็ไปแบ่งเพื่อนๆพี่แมนด้วย พี่แมนบอกว่ามีเพื่อนๆพี่แมนด้วย
คุณมีวันนี้เพราะใครให้
วันนี้เหรอคะ
ก้อย
ตัวเอง
เฮ้ย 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 สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel Nickynachat นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ห้องนะครับ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ วันนี้วันที่ผมถ่าย vlog อยู่นี่นะครับ เป็นวันเกิดของพี่ชายสุดที่รักอีกหนึ่งคนนะครับ ถ้าเกิดใครตาม ไอ จี ผมหรือว่าตามแบบชีวิตผมนะก็จะรู้ว่าร้านที่ผมชอบไปมากที่สุด ในชีวิตนะไปเกือบทุกวันนะครับ นั่นก็คือร้านส้มตำนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามคอนโดผมนะครับ ร้านของพี่แมนครับ วันนี้ผมก็เลยจะเซอร์ไพรส์พี่แมนนะครับ ด้วยการให้น้องก้อยเนี่ยเอาเค้กมาให้นะครับ ไปเซอร์ไพรส์พี่แมนกันที่ร้านนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมมองเขาจากเอ่อห้องนอนผมแล้วเหมือนเขากำลังกินข้าวอยู่กับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยในซอยก็เห็นอยู่ นอกจากเค้กแล้วนะครับ ที่คุณก้อยเตรียมมาในวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาเสื้อผ้านะครับไปให้พี่แมนครับเป็นของขวัญวันเกิด ตอนแรกก็คิดคิดว่าเอ้ยพี่แมนเขาชอบแมนยูเอาเสื้อบอลมาให้เขาดีป่าวะแต่เสื้อบอลก็เคยให้ไปแล้วแจ็คเก็ตบอลก็เคยให้ไปแล้ว แต่ยังไม่ค่อยเคยเห็นพี่แมนใส่เสื้อเชิ้ตผมก็เลยจะเอาเสื้อเชิ้ตนะครับของผมนี่ตัวนี้ ดู สวยไหมสีเขียวนะครับ ไปให้พี่แมนแล้วก็กางเกงด้วยกางเกงยีนตัวนี้ คู่กันนะครับ ไปให้พี่แมนนะครับ ไม่รู้ว่าพี่แมนจะดีใจไหมโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับฝากกด sub ด้วยดิกดไลค์ด้วยกด sub ด้วยยอด sub ขึ้นช้ามากใครชอบคลิปนี้ฝากกด sub หน่อยนะครับคอมเมนต์เยอะๆนะครับ คนสวยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะนางฟ้ามาแล้ว วันนี้วันเกิดพี่แมนพี่นิก
เจ็บไหมที่ตกจากสวรรค์นะ น้องก้อยน่ารักมากนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดพี่แมนนะครับ นี่
เดี๋ยวเราจะมา happy birthday พี่แมนกันนะคะ เพราะว่าพี่แมนใจดีกับเราตลอดเลย แล้วก็ไปแบ่งเพื่อนๆพี่แมนด้วย พี่แมนบอกว่ามีเพื่อนๆพี่แมนด้วย จริงๆปกติวันอาทิตย์อะพี่แมนปิดร้าน แต่เราก็จะไปขอแจก ไม่ใช่เราเธอเป็นคนที่ไปขอแจก
เขา คุณก้อยเนี่ยน่ารักมาก ตอนแรกผมบอกว่าซื้อเค้กเซเว่นก็ได้ แต่คุณก้อยแวะไปซื้อเค้กแบบโอ้โห น่ากินมากไหมพี่แมนเลยนะครับ คุณมีความผูกพันกับคุณแมนไหมครับ
ความผูกพันหรอหนูชอบเขาหนูชอบแม่เขาหนูรู้สึกว่าเขาเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาดูไม่ต้องการอะไรจากเราเลยอ่ะอันนี้พูดจริงๆเคยคุยกับพี่นิกกี้ว่าเราอ่ะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำธุรกิจแล้วให้พี่แมนร่วมด้วยไหมใช่เพราะว่าก้อยกับพี่นิกกี้ชอบกินส้มตำชอบกินลาบก้อยทั้งคู่อะไรเงี้ย
อยากทำอยากทำ อ่า เอฟ ซี จะอุดหนุนไหมนะครับ ถ้าเกิดผมกับคุณก้อยนะครับ เปิดร้านส้มตำด้วยกันนะครับ
มาอุดหนุนด้วยนะถ้าสมมติว่า feedback ดีเดี๋ยวเราจะทำส้มตำขายกันจ้า
นี่นะครับ ถึงแล้วนะครับ ร้านลาบยโสนะครับ คุณก้อยทำอะไรครับ
กำลังจะเซอร์ไพ
ใครให้ชีวิตคุณคุณบอก
คุณลักษณาค่ะ คุณติ
มี คุณมีวันนี้เพราะใครให้
วันนี้เหรอคะ
คุณมีวันนี้เพราะใครคุณก้อย
ตัวเอง
เดี๋ยววันไหนนะครับถ้าเกิดว่างนะครับผมจะถ่ายนะครับมีหลายคนมาบอกว่าอยากให้ถ่ายหน่อยเป็น react เจอกันครั้งแรกที่ชวนคุณก้อยมา YouTube นะครับวันที่เขาเขินผมมากๆตอนที่มาขึ้นรถนะครับ
วันนั้นก็ไม่ได้เขินพี่อะเขิน
เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำนะครับก็คอมเมนต์มานะครับ
เราในวันเก่าๆบอกไม่ว่า
เอาเบียร์มาก่อนต้องเอาเบียร์มาก่อน แมน ถ่ายรูปให้ผมหน่อยเด้อ เป่าดิเป่าดิเป่าไหม
นะเปล่านะ
นิกกี้อยู่ฝั่งนี้ดิ เย้ แล้วก็นี่ด้วยเสื้อผ้าเอามาให้นี่ใส่เลยรอเลย เออ ถอดเสื้อเลยใส่เลย โอ้ย โอ้หล่อเลยคุณลุงนะครับมาร้องเพลง Hap Happy Birthday ให้นะครับนี่ พี่แมนมาเร็ว Happy birthday Happy birthday to you เย้ Happy birthday
ร้องไห้แล้ว
อันนี้คืออะไร อ้าว
หัวใจรักมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
เฮ้ย
มีแต่เธอสม่ำเสมอ
เฮ้ย เฮ้ย
ถึงซ้ำเติมหัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา
เรา อุ้ย
น้องนิกกี้กับน้องก้อยด้วย
คุณร้องไห้แล้วนะครับ
ขอบคุณน้องนิกกี้กับน้องก้อยด้วยผม รักน้องทั้งสองมากนะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ ให้ ที่พูดเบาเบาเบาว่าเบี้ยให้ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณ
เดี๋ยวหาข้าวกินมาก่อน
ขอให้อยู่เคียงข้างกันอย่างนี้ไปตลอดไปเด้อครับผมที่
ครับผมครับ นี่คุณก้อยนะครับ ชอบน้องหมามาก อันนี้หมา
ชื่ออมยิ้ม
หมาของพี่ครับ ชื่ออะไรครับ อมยิ้ม ปีนี้กี่ขวบแล้วครับพี่แมน
สี่สิบขวบครับผม
สี่สิบแล้วเหรอ
ครับผมสี่สิบขวบ
โอ้ยยังหนุ่มยังหนุ่มยังเมาได้เรื่อยๆเมาได้ทุกวันคุณลุงนะครับเป่าเมาส์ออร์แกนด้วยอ่าคุณลุงก็เฟี้ยวมาก
ยังเมาเรื่อยๆ
อาหารมีอะไรมั่งเอ่ย
มียำนะคะ
ชิมซิ
ยำนะคะ อันนี้เท้าเป็ดนะคะ
เป็นไงมั่ง
ร้อยค่ะ
รอยไม้
ร้อย
บรรยากาศชิวๆนะครับมีแต่เพื่อนพี่แมนนะครับ
เยอะมาก ใช่เพื่อนพี่แมนหมดเลย น่ารัก
เราน่าจะเป็นสองคนที่ไม่ใช่เพื่อนพี่แมนแล้วมานั่งกินกับเขาด้วย
เป็นลูกค้าพี่แมนที่กินบ่อยมาก ก็เลยมากินด้วย ไปกินเร็ว
นี่
นี่
นี่อะไรเอ่ย
พี่แมนนะคะ ต้มเป็ดนะคะ อร่อย ร้อน
อืมเกรงใจมากเหมือนเราเป็นภาระเขาเลย คุณลุงก็น่ารัก
ๆคุณลุงคุณลุงร้องเพลงเพอมากเลยค่ะ
คุณลุงก็เฟียว แต่คุณร้องไห้นะคุณซึ้งเลย
เออ ไม่รู้อะเป็นคน sensitive กับแบบ ผู้แบบสูงอายุ แล้วก็เขาจริงใจมากอะเธอเขาร้องเพลงว่าเขาจะอยู่ไปด้วยกันจนแก่ แล้วเขาก็มองหน้ากันเห็นปะ
เขาน่ารักมากเพราะว่า
เพราะว่าเขาเหมือนเขาจะอยู่ด้วยกันไปจนแก่จริงๆอะ
เหมือนบ้านเขาอยู่ใกล้กันอ่ะ แล้วก็
ใช่ในเวิร์กเนี้ยในซอยเนี้ย
จริงๆอ่ะเวิร์กนี้นะครับ โคตรน่ารักทุกคนแม้แต่พี่จันดีที่มาเป็นตากล้องให้อ่ะ พี่จันดีนี่อยู่ร้านล้างรถนะ ผมรู้จักร้านนี้ได้ครับเพราะพี่จันดีนะ
พี่จันดีที่ล้างรถนะฮะไอ้นิกกี้จะได้รู้จักพี่แหม่มเนี่ยผมแนะนำมา
ใช่
ครับผม
นี่
นี่เคลมซะหน่อย
พี่แนะนำมานะ
ใช่ ตอนนั้นผมเอารถมาล้างแล้วพี่จันดีบอกว่ามีร้านข้าวเปิดใหม่
ใช่ครับ
มากินสิอะไรเงี้ย ผมก็เลยมานะมาเจอพี่แมน
ลองกินมาอุดหนุนพี่ก็ก็ติดใจเห็นไหม
ติดใจเลย
ติดใจเลย
จนถึงวันนี้
เป็นลูกค้าประจำเลย
ได้ครับ ขอบคุณพี่จันดีมากนะครับ เป็นภาระพี่แมนนะครับ วันเกิดก็ยังมาต้องทอดปลาสลิดให้ผมกินนะครับ
ไม่เป็นไรครับอันนี้
เพื่อนเยอะไหมวันนี้
นี่ยังมาไม่หมดนะ
เหรอ
เริ่มเริ่มต้นนะ
แล้วแล้วพรุ่งนี้ปิดร้านไหม
พรุ่งนี้ถ้าไม่มีแรงถ้าไฟไม่เปิดหน้าบ้านแสดงว่าปิดแน่
โอเค เดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวมาหา
โอเคครับ
ในที่สุดนะครับ ผมก็ไปให้พี่แมนทอดปลาให้จนได้นะครับ
ปลาสลิดของคุณตั้ม
ไหนคุณลองชิมดิ ร้อนนะ ระวังร้อนนะ ร้อนมากแน่ๆเลย
ร้อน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 โหจับ
ร้อนร้อนร้อน ร้อนไหมร้อนไหมโอ้ร้อนไปสั่งคุณตั้มได้ ไป
เฮ้ยค่ะ
มานี่เร็ว เร็วมาปิดคลิปกันข้างๆน้องก้อยตรงนี้
พี่แมนมามานั่งพี่แมนมานั่ง
มา
พี่แมนแม่ไปไหน
แม่โอ้ยเจ็บปะ
แม่กลับ แม่กลับบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาครับ
อ๋อคุณแม่กลับบ้านเหรอคะ
สี่สิบแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบสี่สิบขวบครับ
สี่สิบ สี่สิบกว่า
ดีใจไหมวันนี้ผมกับน้องก้อยมาหา
โอ้ดีใจมาก
อยากขออะไรไหมปีเวียนวันเกิดอยากได้อะไรไหมคะ
อยากได้อะไรไหมวันเกิด
ขอให้ มีลูกค้ามีเพื่อนๆ มีพี่ๆน้องๆ มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่น่ารักอย่างนี้ครับ อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไป
แต่ร้านจริงๆผมมากับจริงๆผมกับก้อยอะมาบ่อยนะแต่บางทีคนเต็มไง
ร้านคนเยอะมาก
ผมกับก้อยเดินมาบ่อยนะแต่หลังๆอะคนเต็มคนเยอะมาก
รับประกันความอร่อยนะคะทุกคน
มาอุดหนุนพี่แมนกันได้นะครับ
โอ้โห
โอ
ครับขอบคุณมาก
น่ารักเขิน
้ย
และขอบคุณสำหรับเสื้อด้วย
เป็นไงหล่อไหมเสื้อ
รอรอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ไม่มีวันลืมเลย
น่ารัก
รักษาไว้อย่างดี
อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวนะครับ
ขอบคุณน้องเลย
กินข้าวกับน้องก้อยกับพี่แมนก่อนนะครับ
โอเคครับ
ก็เป็นคลิปแบบเอ่อมาเซอร์ไพรส์วันเกิด้พี่แมนนะครับ
สั นๆ
สั้นๆนะครับ
Happy birthday นะคะพี่แมน
ครับ
อ่า <laughs> โอเคนะครับ
ค่ะ
Happy Birthday นะครับพี่แมนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็เอ่ออย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ โอเค คุณก้อยอ่ะมีอะไรอยากฝากไหมครับ
ก็ทุกคนมาอวยพรวันเกิดพี่แมนกันด้วยนะคะ
อ่าโอเคบ๊ายบาย
โอเค
จุ๊บๆสวัสดีครับ
บ๊ายบาย